ได้เหรียญอะไรมาแล้วก็เหรียญอะไรบ้างที่ผมรับซื้อนะครับ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับกรรไกร แล้วก็ คัตเตอร์นะครับเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ เหรียญในกล่องนี้นะครับเป็นเหรียญที่ผมซื้อมาจากพ่อค้าในกลุ่มซื้อขายผมก็เป็นพ่อค้าเหมือนกันนะครับพ่อค้ารับซื้อเหรียญผมจะอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมีหลายๆท่านสอบถามว่า เจ้าของเพจร้านอยู่จังหวัดไหนนะครับผมอยู่สุราษฎร์ธานีนะครับใครสะดวกที่ จะส่งมาขายก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครที่อยู่แถวกรุงเทพภาคกลางนะครับแถวภาคกลางก็มีร้านรับซื้อหลายร้านนะครับแล้วแต่สะดวกนะครับจะขายที่ไหนก็ได้นะครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับแต่ว่าอยากจะบอกว่าผมก็รับซื้อเหมือนกันนะครับมาแกะกันเลยนะครับคลิปนี้ไลฟ์นี้แกะกล่องเหรียญนะครับผมซื้อมาจากพ่อค้านะครับในกล่อง กล่องเนี้ย 6,600 บาทเดี๋ยวมาดูกันว่า 6,600 ได้อะไรบ้างนะครับอันนี้กล่องยังไม่ได้แกะนะครับเดี๋ยว ไลฟ์สดแล้วก็บันทึกคลิปไว้เป็นหลักฐานด้วยเพราะว่าการซื้อขายออนไลน์นะครับไม่ว่าเพื่อนๆ FC จะซื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับสละเวลาตั้งกล้องสักนิดนึงนะครับตั้งกล้องถ่ายของ ที่เราซื้อผ่านออนไลน์อ่ะแล้วก็ เผื่อว่าของที่ได้มาไม่ตรงปกไม่ตรงกับที่เรารับซื้อเราจะได้มีหลักฐาน ในการขอเคลมหรือว่าอ้างอิงนะครับอันนี้ ต้องถ่ายคลิป ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือว่าเพื่อนๆซื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็คือกล่องยังไม่ได้แกะนะครับสภาพกล่องยังไม่ได้แกะ แน่นอนนะครับเดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับ 6,600 ได้อะไรบ้างนะครับ 6,600 บาทได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูสดๆเลยนะครับใครที่มารับชมไม่ทันก็ รับชมคลิปย้อนหลังได้นะครับ นี่แกะออกมาแล้วนะครับ อยู่ในนี้นะครับ 6,600 บาทนะครับได้เหรียญอะไรมาบ้าง นี่นะครับ ดูกันสดๆเลยนะครับ เดี๋ยวนับเหรียญก่อนนะครับว่า มูลค่าหน้าเหรียญเท่าไหร่นะครับ ได้เหรียญ10มา1เหรียญนะครับเหรียญ10 1เหรียญ ได้เหรียญ5 2เหรียญ <coughs> แล้วก็ได้เหรียญบาทมา1เหรียญนะครับทั้งหมด21บาทเนี่ย อันนี้เพิ่งแกะออกมาจริงๆนะครับหลายๆท่านก็เห็นอยู่นะครับ21บาทนะครับ10 15 20แล้วอันนี้อีก1บาทนะครับ นี่นะครับ21บาทเปลี่ยนเป็นเงิน 6,600 บาทได้ยังไงเดี๋ยวมาดูนะครับ ดูเหรียญแรกกันก่อนนะครับ เห็นไหมครับเป็นเหรียญ1บาทที่คุ้นเคยนะครับ แต่ว่าเชื่อเถอะครับ <laughs> ไม่ใช่เหรียญธรรมดาแน่นอนที่มีราคาซื้อขายกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหรียญที่ผมรับซื้อบ่อยๆนะครับเห็นไหมครับ เหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2529 นะครับคือผมทำคลิปบ่อยนะครับทำไมถึงต้องทำคลิปบ่อยเพราะว่า เหรียญในกลุ่มเนี้ยเป็นเหรียญที่นักสะสมต้องการนะครับผมซื้อมาแล้วก็ขายไป มีนักสะสมเป็นจำนวนมากที่ยังต้องการอยู่นะครับ อันนี้ให้ดูทีละเหรียญนะครับทั้งหมดได้มา4เหรียญ4เหรียญ 6,600 นะครับ อันนี้1บาทรับซื้อแค่ปี29นะครับ ถ้าเป็นบล็อกช่อฟ้ายาวแบบนี้นะครับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ400บาทนะครับ29มีทั้งช่อฟ้าสั้นนะครับช่อฟ้าดูตรงนี้นะครับ เนี่ยดูตรงเนี้ยช่อฟ้าถ้าเกิดว่าช่อฟ้าสั้นๆน่ะไม่มีช่อฟ้าจะซื้อเหรียญละ150นะครับแล้วก็ถ้าเป็น29ช่อฟ้ายาวตรงนี้นะครับ จะซื้อ เริ่มต้นที่เหรียญละ400อันนี้เป็นเหรียญแรกนะครับที่ได้มานะครับมาดูเหรียญ10บาท นะเห็นไหมครับเหรียญ10บาทเหรียญนี้ผมรับซื้อเหรียญละ500ถึง 1,000 บาท หลายๆท่านรู้แล้ว มือเก่ามือเก๋าหรือว่านักสะสมที่เข้าวงการมาสักพักหนึ่งน่าจะรู้แล้วว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพอจะเดาออกแต่ว่ามือใหม่หรือว่าคนที่ยังไม่เชื่อนะครับ ก็อาจจะยังไม่เชื่อว่าขายได้จริงๆนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ10บาทปีพ.ศ. เห็นไหมครับ2531ปี31นะครับเหรียญนี้ผมรับซื้อเหรียญละ500ถึง 1,000 บาทนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสภาพเนี้ยก็อาจจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน900นะครับอันนี้คือแจ้งราคาที่ผมซื้อได้นะครับสภาพผ่านการใช้งานแบบเนี้ยอันนี้ก็คือเป็นเหรียญที่เจอในระบบหมุนเวียนนะครับเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาใช้แล้วก็คนที่เขารู้ เขาก็ไม่เอาไปใช้ต่อคนที่เขารู้ว่าปี31ขายได้เขาก็เก็บนะครับพอมีคนรู้เก็บนะครับเก็บมาพอเก็บเสร็จเอามาขายนะครับเหรียญแบบเนี้ยก็จะเข้าระบบนะครับก็จะเข้าระบบหมุนเข้าระบบพ่อค้าเลยนะครับเนี่ยซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปนะครับเหรียญ10บาทปี31นะครับ รับซื้อ500ถึง 1,000 บาทมีบางท่าน เข้าใจผิดนะครับผมเคยทำคลิปเหรียญ10บาทปี31ผมเคยทำคลิปรับซื้อเหรียญละ500ถึง 1,000 บาทมีบางท่านที่อาจจะไม่เข้าใจนะครับอาจจะ ศึกษาเรื่องเหรียญหรือว่าดูข่าวแค่ผิวเผินนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า <coughs> เขาซื้อขายกันเป็นล้านแต่ว่าซื้อถูกจัง มาซื้อเหรียญละ500ถึง 1,000 บาทนะครับ เหรียญที่เขาซื้อขายกันเป็นล้านคือเหรียญ10บาทปี33นะครับอันนี้คือเผื่อว่ามีมือใหม่เข้ามารับชมนะครับเหรียญ10บาทปี33ที่เล่นกันเป็นล้านอ่ะเพราะว่าจำนวนการผลิตแค่100เหรียญก็เลยมีราคาสูงนะครับ ปี33ผลิต100เหรียญนะครับแล้วก็เอาไปแจกที่ต่างประเทศ ประเทศแคนาดานะครับเขามีงานเกี่ยวกับ ประเทศที่ผลิตเหรียญกษาปณ์เองนะครับแล้วก็เขาเชิญไปประชุมนะครับประเทศไทยก็ไปเข้าร่วมนะครับเขาก็เลยกรมธนารักษ์ก็เลยผลิตเหรียญอันนี้ออกมาพิเศษนะครับปีไปประชุมในปี33นะครับอันนี้คือเดี๋ยวเล่าประวัติของเหรียญ10ปี33นะครับคือเหรียญ10ปี33ผลิตออกมาแค่100เหรียญนะครับ จุดประสงค์หลักก็คือผลิตเพื่อที่จะไปแจก ผู้นำที่เข้าร่วมประชุมเรื่องโรงกษาปณ์เรื่องเหรียญที่ประเทศแคนาดาอันนี้ตามข้อมูลที่ผมได้อ่านมานะครับก็ นำไปแจกประมาณ30กว่าเหรียญนะครับแล้วก็60เหรียญปี33อ่ะจะอยู่ที่กรมธนารักษ์นะครับมีโชว์อยู่ในกรมธนารักษ์ที่มีตู้โชว์ก็มีโชว์อยู่แล้วก็มีเก็บอยู่ในนั้นด้วยนะครับที่พบเห็นมีการซื้อขายมีการออกมาโชว์กันในวงการในตลาดนักสะสมอ่ะ น่าจะอยู่ประมาณ8เหรียญนะครับ ปี33 <laughs> ทั้งประเทศมีหมุนเวียนอยู่8เหรียญอันนี้ ข้อมูลอาจจะไม่ 100% นะครับแต่ว่าเท่าที่ฟังมาจากผู้รู้นะครับก็มีหมุนเวียนให้เห็นปี33อ่ะไม่น่าจะเกิน8เหรียญนะครับ ราคาก็เลยสูงเป็นหลักล้านนะครับส่วนปี31นะครับที่ผมเคยทำคลิปรับซื้อแล้วก็มีบางท่านเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเขาเล่นกันเป็นล้านไม่ใช่นะครับปี31เล่นกันแค่หลักร้อยถึงหลักพันเพราะว่าปี31อ่ะจำนวนการผลิตถึง 60,200 เหรียญนะครับอันนี้ผมไม่ ได้มาพูดลอยๆนะครับ ผมไม่ได้มาพูดลอยๆนะครับมันมี เหรียญกษาปณ์ที่ผลิตออกมามันมีข้อมูลจริงๆนะครับ เดี๋ยวกางตำราให้ดูสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ พอมองเห็นนะครับปี31ผลิต 60,200 เหรียญนะครับ แล้วก็ปี33ผลิตออกมาแค่100เหรียญนะครับคือราคาของเหรียญจะขึ้นอยู่กับจำนวนการผลิตด้วยนะครับไม่ใช่ว่า พอผมทำคลิปเหรียญ10บาทแล้วส่วนใหญ่ที่อาจจะดูคลิปไม่เข้าใจอ่ะแล้วจะคอมเมนต์ มีครับมีค่ะมีครับมีค่ะกันเยอะเลยนะครับแล้วพอส่งเหรียญมาให้ดูก็คือไม่ใช่ปีพศที่ผมรับซื้อนะครับย้ำนะครับว่าผมไม่ได้รับซื้อเหรียญ10บาททุกเหรียญทุกพศผมรับซื้อแค่บางปีพศที่ผลิตน้อยนะครับอันนี้ก็คือปี31นะครับผลิต 60,200 เหรียญก็มีราคาแล้วก็นักสะสมต้องการนะครับส่วนปี33ก็ผลิตออกมา100เหรียญนะครับก็ไม่แน่นะครับลองสังเกตดูนะครับ <laughs> อาจจะฟลุกก็ได้อยู่ในบ้านท่านนะครับ เนี่ยนะครับแต่ว่าโอกาสมันก็น้อยลงไปนะครับเพราะว่าราคามันสูงนะครับเนี่ยจำนวนการผลิตมีหมดนะครับแต่ละรุ่นนะครับเหรียญ10บาทปี41ก็ผลิต 900,000 กว่าเหรียญนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่2นะครับก็ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับพอดีผมซื้อเหรียญมานะครับผมซื้อเหรียญมา4เหรียญนะครับ 6,000 กว่าบาทนะครับอันนี้ให้ดูไปแล้วนะครับเหรียญแรกคือ1บาทปี29ช่อฟ้ายาวนะครับเหรียญนี้ผมก็รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ400นะครับ29ช่อฟ้ายาวนะครับแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งที่ผมรีวิวให้ดูก็คือ10บาทปี31อันนี้ซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ500ถึง 1,000 บาทนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสภาพผ่านการใช้งานแบบนี้ก็ เต็มที่ไม่เกิน900นะครับตอนนี้ที่ซื้อได้นะครับ ราคารับซื้ออาจจะไม่ได้แพงสูงสุดนะครับแต่ว่าเป็นราคาที่ผมสามารถซื้อมาแล้วก็ไปขายต่อได้นะครับมาดูอีก2เหรียญนะครับ2เหรียญนี้นะครับเดี๋ยวเหรียญแพงเดี๋ยวค่อยดูทีหลังนะครับ อันนี้ดูไป2เหรียญแล้วนะครับ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2546นะครับ อันนี้ผลิตออกมา 182,000 เหรียญนะครับ ก็เล่นกันหลักร้อยนะครับ5บาทปี46ถือว่าเป็นเหรียญที่พบเจอกัน ก็ค่อนข้างจะบ่อย ผมซื้อปี46เข้ามาก็เยอะนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้เก็บเท่าไหร่ถ้าเป็นปี46อ่ะผมจะซื้อมาแล้วก็ขายออกไปนะครับเพราะว่า เป็นเหรียญที่ มือใหม่อ่ะมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มเก็บเหรียญแนวเนี้ยเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยคือปี46อ่ะเป็นเหรียญที่สามารถซื้อได้ง่ายนะครับซื้อง่ายก็คือราคาพอที่จะซื้อได้อ่ะไม่สูงเกินไปนะครับอันนี้ก็ซื้อขายกันในกลุ่มซื้อขายอยู่ที่ประมาณเหรียญละ400ถึง450บาทนะครับอันนี้คือราคาที่ พ่อค้าแม่ค้าขายกันในกลุ่มนะครับอันนี้เหรียญ5บาทปี46ส่วนราคาที่ผมรับซื้อนะครับผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ300ถึง350 <laughs> บางท่านสงสัยว่าทำไมซื้อถูกนะครับก็คือผมเป็นพ่อค้านะครับผมซื้อมาแล้วก็ผมขายไป ผมซื้อไม่เกิน350เพราะว่าผมอาจจะขายเหรียญละ400นะครับไม่ใช่อาจจะหรอกก็คือผมขายตอนนี้ขายออกเหรียญละ400ก็เป็นธรรมดานะครับไม่ว่าธุรกิจอะไรนะครับซื้อมาขายไปก็คือมันต้องมีกำไรนะครับอันนี้คือแจ้งตรงๆนะครับว่า ผมมารับซื้อเหรียญทำไม <laughs> ผมมารับซื้อเหรียญเพื่อที่จะไปขายนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นราคาที่รับซื้อแล้วก็เป็นเหรียญที่ รับซื้อตลอดนะครับรับซื้อตลอดเพราะว่า มันผลิตน้อยอ่ะแล้วก็ได้รับความนิยมนะครับปีที่แล้วผมรับซื้อเหรียญละ400นะครับราคามันค่อนข้าง จะดีกว่าปีนี้นะครับปีนี้ราคาปรับลดลงมาหน่อยก็ลดราคารับซื้อลงมาอีก50บาทใครที่มีหรือว่าใครที่เจอนะครับก็ ยังไม่อยากขายก็แนะนำให้เก็บก่อนละกันเพราะว่าเผื่อว่าปีหน้าราคาอาจจะสูงขึ้นกว่านี้นะครับอันนี้ก็คือถือว่า ไม่ขายไม่เป็นไรแต่ว่ามาให้ความรู้ว่าเหรียญแบบไหนเหรียญปีไหนที่นักสะสมต้องการแล้วก็สามารถขายได้เลยวันนี้นะครับ <laughs> ขายได้เลยวันนี้จริงๆนะครับอันนี้เป็นเหรียญที่3นะครับส่วนเหรียญนี้นะครับแพงที่สุดนะครับเหรียญ5บาทแบบเนี้ยเหรียญรุ่นเนี้ยพศเนี้ยผมรับซื้อ เริ่มต้นที่เหรียญละ 4,000 นะครับกรณีที่ ไม่บิ่นไม่ดำไม่ชำรุดนะครับก็จะซื้อเริ่มต้นที่ 4,000 บาทนะครับแน่นอนนะครับหลายๆท่านรู้แล้วว่าเป็นเหรียญ5บาท ปีพศ 2540 นะครับ อันนี้ปี 40 นะครับ เห็นไหมครับ จำนวนการผลิต 10,600 เหรียญเห็นไหมครับราคาเหรียญมันจะขึ้นอยู่กับจำนวนการผลิตนะครับเหมือนเหรียญเนี้ยเหรียญ10บาทปี 31 ผลิต 60,000 กว่าเหรียญเล่นกันอยู่ที่ประมาณหลักร้อยหลักพันนะครับอันนี้เล่นกันหลักพันนะครับปี 40 ส่วนปี 46 บล็อกธรรมดาก็เล่นกันหลักร้อยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นบล็อกแผงบล็อกหายาก ก็จะอยู่ประมาณ1,000ถ้าเกิดว่าเป็นสภาพ ผ่านการใช้งานนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญนี้กันนะครับ เหรียญนี้ก็มีดัดแปลงออกมาเยอะนะครับการรับซื้อของผมก็ตอนนี้ผมเน้นรับซื้อ บล็อกนี้นะครับ ปี 40 นะครับคือลูกค้า request มานะครับ ขอเฟืองแบบนี้นะครับ อันนี้เฟืองที่เป็นเอกลักษณ์ของปี 40 นะครับก็คือเนี่ยนิกเกิลจะเยอะสักหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นจุดสังเกตนะครับเดี๋ยวดูที่ตัวเหรียญนะครับ เหรียญนี้ เคยมีคนส่งมาขายผมนะครับ เป็นแม่ค้า ก่อนหน้านี้เคยมีแม่ค้าขายกาแฟโบราณนะครับเคยเจอเหรียญเนี้ยแล้วก็ส่งมาขายผมนะครับเคยมีส่งมาขาย2 ถึง 3 เหรียญนะครับก็อาจจะไม่เยอะนะครับเพจผมเป็นเพจเล็กๆนะครับ นี่นะครับ เหรียญ5บาทปี 40 นะครับก็มือใหม่ก็สังเกตดีๆแล้วกันนะครับเพราะว่า มีเหรียญดัดแปลงออกมาเยอะนะครับเดี๋ยวนี้ฝีมือก็ ค่อนข้างจะดีนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดไม่ต้องซูมแล้วกันนะครับเนี่ย เหรียญ5บาทปี 40 นะครับ ผลิต 10,600 เหรียญ ก็ชุดนี้ผมซื้อมาจากพ่อค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับไม่ใช่ส่งมาขายนะครับแต่ว่าถ้าใครมีก็สามารถส่งมาขายได้นะครับ ถ่ายรูปชัดๆแล้วก็มาคุยรายละเอียดกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้เน้นเป็นบล็อกนี้นะครับ เป็นบล็อกที่ <laughs> มีเฟืองขอบเฟืองแบบสีแบบนี้นะครับ เพราะว่า ลูกค้า request มานะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือเป็นเฟืองที่เขาเล่นกัน ผมไม่ใช่ที่เขาเล่นกันคือที่ลูกค้าผม request มานะครับก็ขอเฟืองแบบนี้นะครับ นะครับอันนี้ก็คือให้ดูนะครับเหรียญแบบนี้พบเจอจริงๆนะครับ ผมเคยเจอด้วยตัวเอง1เหรียญ5บาทปี40ก็เจอหลายปีแล้วตอนนั้นผมทำตู้เติมเงินนะครับคือก่อนที่ผมจะมาซื้อขายเหรียญน่ะ ผมเคยทำตู้เติมเงินนะครับยี่ห้อสีส้มอ่ะนะครับผมทำตู้เติมเงินประมาณ25ตู้นะครับแล้วก็มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมเริ่มเก็บเหรียญเริ่มสังเกตเหรียญนะครับก็สังเกตมาเรื่อยๆนะครับคือผมมาเล่นได้ไม่นานนะครับผมเล่นมา8-9 ปีแค่นั้นเองนะครับเริ่มสนใจในเรื่องเหรียญตอนช่วงที่ทำตู้เติมเงินนะครับแต่ว่าตอนนี้ตู้เติมเงินก็ไม่ได้ทำแล้วนะครับเลิกแล้วนะครับ สังเกตเหรียญนะครับสังเกตเหรียญก็มีความโชคดีเจอเหรียญ5ปี40 1เหรียญนะครับตอนนั้นขายได้เหรียญละ 5,000 ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ มีแรงจูงใจนะครับก็เลยมาศึกษาเรื่องเหรียญแล้วก็ รับซื้อนะครับรับซื้อเหรียญจนถึงปัจจุบันตอนนี้นะครับ ก็มาแนะนำพูดคุยทักทายกันนะครับเนี่ยคือใครที่ไม่เชื่อนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับใครที่อยากศึกษา ก็เข้ามาดูแล้วกันว่าแบบไหนที่เขาขายได้จริงๆที่แบบ ซื้อขายได้จริงอ่ะนะครับเพราะว่า หลายๆคนนะครับ ไม่ดูคลิปดูแค่หน้าปกคลิปนะครับแล้วก็ยังไงอ่ะพอเขาบอกว่ารับซื้อเหรียญ10เหรียญละพันแบบเนี้ยยกตัวอย่างรับซื้อเหรียญ10ปี31เหรียญละพันนะครับคนที่ไม่ดูคลิปเขาก็มีเหรียญ10ปีพศอะไรเขาก็ส่งมานะครับส่งมาแล้วทางเพจ ไม่เฉพาะเพจผมนะครับเพจใหญ่ๆระดับประเทศหรือว่าช่องอื่นๆที่เขาซื้อจริงอ่ะ พอดูเหรียญแล้วมันไม่ใช่ปี31ที่เขาประกาศรับซื้อเขาก็แจ้งตรงๆนะครับว่าไม่ใช่เหรียญที่รับซื้อ พอบอกว่าไม่รับซื้อก็โดนด่า <laughs> โดนด่าบอกว่าทำคลิปหลอกลวงไอ้พวกซื้อไม่จริงอะไรแบบนี้นะครับคือไอ้ซื้อจริงอ่ะเขาซื้อจริงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอะไรถ้าเกิดว่าเขาได้ซื้อเหรียญยกตัวอย่างเหมือนผมได้ซื้อเหรียญ10บาทปี31เนี่ยนะครับผมได้ซื้อ1เหรียญผมก็นำไปขายต่อผมก็มีกำไร นะครับก็คือกำไรจากการซื้อขายเหรียญถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่ตรงปกตรงสเปคแบบที่รับซื้อยังไงเขาก็ต้องซื้อนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญแบบที่ ไม่ตรงปกอ่ะไม่ใช่แบบที่เขารับซื้อยังไงเขาก็ไม่ซื้อนะครับคืออยากจะให้ศึกษาข้อมูลให้ดีๆดูคลิปให้เข้าใจว่าเขารับซื้ออะไรนะครับไม่ใช่ว่า เคยโดนหลอกมาเคยโดนเพจนี้หลอกมาแล้วมาเหมารวมว่าเพจทุกเพจจะหลอกลวงหมดมันก็ไม่ถูกต้องนะครับมันก็ไม่แฟร์สำหรับเพจที่เขาซื้อจริงๆนะครับอันนี้ก็คือ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับคน มีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีนะครับเราก็คือ เราพยายามอย่าเหมารวมนะครับก็ลองดูคลิปลองดูเนื้อหาของแต่ละช่องสักนิดนึงนะครับ <laughs> ก่อนที่จะมา ต่อว่านะครับเราต้องให้ความยุติธรรมกับเพจกับช่องที่เขารับซื้อจริงๆด้วยนะครับอันนี้ก็คือ มาพูดแล้วกันนะครับ <laughs> คือโดนบ่อยนะครับ โดนบ่อยโดนว่ายังไงว่าแบบ ซื้อไม่จริงอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ขอฝาก เรื่องการทำใบรับประกันนะครับก็คือ ช่องที่เขาซื้อจริงๆอ่ะเขาไม่ให้ทำใบรับประกันหรอกครับมีแต่มิจฉาชีพเจ้าเดียวเท่านั้นที่ให้ทำใบรับประกันเราก็ พยายามอย่าไปคุยนะครับใครที่จะให้เราเสียเงินในการขายเหรียญเราก็ไม่ต้องคุยนะครับไม่เคยมีใครทำใบรับประกันแล้วก็ขายได้จริงๆสักรายนะครับมีแต่โดนหลอกทุกรายอันนี้คือเรื่องจริงนะครับไม่ได้โม้ไม่มีใครที่โอนเงินค่าทำใบรับประกัน500 300แล้วขายเหรียญได้หลักแสนหลักหมื่นอ่ะไม่มีเลยนะครับมีแต่คนมาบ่นบอกว่าโดนโกงโดนหลอกทุกคนเลยนะครับ คือผมแนะนำได้เฉพาะคนที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับส่วนคนที่เข้าไม่ได้มาชมหรือว่าคนที่มี อยากจะขายเหรียญน่ะแต่ไม่ศึกษาข้อมูลน่ะคือคนพวกนั้นน่ะ โดนหลอกแน่นอนนะครับส่วนคนที่อยู่ในไลฟ์หรือว่าคนที่เขาเข้าใจอ่ะนะครับเขาจะไม่โดนหลอกนะครับเขาจะไม่โดนหลอกแน่นอนนะครับเพราะว่าง่ายๆเลยนะครับถ้าให้โอนเงินทำใบรับประกันคือไม่ต้องทำนะครับผมก็ไม่อยากจะอธิบายเยอะนะครับเพราะว่า ผมเข้าใจว่าคนที่เขารู้อ่ะ เขารู้แล้วแต่ว่า <laughs> เดี๋ยวพอผมพูดบ่อยๆแล้วคนที่รู้แล้วจะเบื่อนะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อแล้วกันนะครับถือว่ามาเตือนคนที่ไม่รู้นะครับไม่อยากให้เขาโดนหลอกนะครับก็เหรียญมีหลากหลายรูปแบบนะครับช่องผมเพจผมก็เป็นเหรียญ บางส่วนเท่านั้นที่เป็นผมเป็นส่วนหนึ่งของวงการนักสะสมนะครับเพราะว่าเหรียญที่ผมรับซื้อจะเป็นแนวเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยแล้วก็เหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับผมเป็นแค่ส่วนเล็กๆของวงการนักสะสมที่เขาซื้อขายกันนะครับเป็นเหรียญเฉพาะทางนะครับก็ใครชอบเหรียญแนวนี้ก็สามารถมารับชมคลิปหรือว่ารับชมข้อมูลจากเพจผมได้นะครับแต่ว่า ส่วนเรื่องเหรียญเก่าเหรียญโบราณอ่ะผมไม่ค่อยได้รับซื้อนะครับก็เลยไม่ค่อยมีเนื้อหาเกี่ยวกับเหรียญโบราณเหรียญอะไรนะครับผมจะเน้นรับซื้อเหรียญที่ผลิตออกมาใช้หมุนเวียนแล้วก็มีการพบเจอจริงๆมากกว่านะครับก็ฝากเป็นช่องทางเลือกแล้วกันนะครับสำหรับการรับชมแล้วก็การส่งเหรียญมาขายนะครับก็ช่องเล็กๆนะครับช่องเล็กๆนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับทุกคอมเมนต์ที่ เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ นี่นะครับก็คือเนื้อหา เนื้อนะครับก็คือ พูดกันตรงๆคุยกันตรงๆแนะนำกันตรงๆนะครับ เนี่ยนะครับอันนี้ก็คือได้มานะครับเดี๋ยว5 ปี 40เดี๋ยวผมก็ส่งให้ลูกค้านะครับเพราะว่า มีลูกค้าสั่งมานะครับสั่งผมมา2เหรียญผมเพิ่งหาได้1เหรียญเองนะครับ ก็เป็นลูกค้าจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเป็นมี FC สั่งมานะครับผมก็รับจัดหาเหรียญพวกนี้นะครับก็คือซื้อมาขายไปนะครับไม่ได้มารับซื้อหลอกๆนะครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้ลูกค้าดูนะครับแล้วก็ตกลงราคากันอันนี้คือซื้อมาขายนะครับเนี่ยพวกนี้ขายได้หมดนะครับไม่ขายผมก็ขายเองก็ได้นะครับขายร้านใหญ่ขายร้านอื่นๆก็ได้ที่เขาซื้อจริงนะครับแต่ว่าเราจะต้องรู้ข้อมูลจริงๆว่าเหรียญแบบไหนที่มันขายได้นะครับจะได้ไม่โดนหลอก นะครับก็โอเคนะครับสำหรับไลฟ์นี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับ <laughs> โอเคนะครับเจอกันไลฟ์ต่อไปนะครับไม่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ คุณป้านะครับคุณป้าคมแก้วนะครับอยากขายเหรียญเก่าๆมากพอสมควรนะครับโอเคนะครับคืออยากขายเหรียญนะครับ ก็ถ่ายรูปเหรียญแล้วก็ส่งรูปมานะครับ รับชมทางเพจ ส่งรูปมาทางข้อความเพจก็ได้นะครับคุณป้า กดส่งข้อความเป็นไหมครับ ถ่ายรูปเหรียญก่อนนะครับถ่ายรูปเหรียญชัดๆแล้วก็ เนี่ยหน้าเพจผมเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้หน้าเพจนะครับมันจะมีปุ่มส่งข้อความ เห็นไหมครับอันนี้ส่งข้อความนะครับกดเข้าไปในเนี้ยนะครับ พอกดเข้าไปในข้อความนะครับ แล้วก็มันจะมีเพิ่มรูปเนี่ยส่งรูปเหรียญมาทางนี้ก็ได้นะครับส่งรูปเหรียญมาทางข้อความเพจก็ได้แล้วก็เดี๋ยวผม จะดูเหรียญให้นะครับว่า เป็นเหรียญแบบที่ผมรับซื้อหรือเปล่า นะครับก็เดี๋ยวพอถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่แบบที่ผมรับซื้อผมก็จะแจ้งราคาให้ทราบนะครับส่วนท่านที่ไม่สะดวก <coughs> ส่งรูปมาทางข้อความเพจก็แอดไลน์ก็ได้นะครับเนี่ย LINE @734GSFLF นะครับ อันนี้เป็นไลน์นะครับติดต่อทางไลน์ก็ได้ข้อความเพจก็ได้นะครับ ย้ำนะครับว่า ช่องผมเพจผมเป็นเพจรับซื้อเฉพาะทางนะครับคือผมจะเน้นรับซื้อเหรียญที่ผมทำคลิปส่วนใหญ่นะครับอาจจะไม่ได้รับซื้อทั้งหมดทุกเหรียญที่แต่ละคนมีนะครับอันนี้คือ ผมแจ้งไว้ก่อนนะครับเพราะว่า ผมรับซื้อเหรียญ ไปขายนะครับถ้าเกิดว่าเหรียญที่เพื่อนๆ FC หรือว่าคุณป้าส่งมาเป็นเหรียญแบบที่ผมสามารถซื้อแล้วขายต่อได้ผมก็จะซื้อนะครับแต่ว่าถ้าดูแล้วไม่ใช่แบบที่ต้องการไม่ใช่แบบที่ทำคลิป ขายต่อไม่ได้ผมก็จะแจ้งตรงๆว่าไม่ได้รับซื้อนะครับง่ายๆนะครับง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยนะครับซื้อก็บอกซื้อไม่ซื้อก็คือบอกไม่ซื้อนะครับก็ถ้าไม่ซื้อก็อย่าโกรธกันเลยนะครับเพราะว่า <laughs> เพราะว่าผมขายไม่ได้นั่นเองนะครับก็คุยกันง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทั้งที่คอมเมนต์แล้วก็ไม่ได้คอมเมนต์นะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวมีเหรียญอะไรใหม่ๆมีส่งเหรียญมาขายเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์แกะกล่องให้ดูนะครับเพื่อยืนยันว่ามีการส่งมาขายจริงๆมีการพบเจอจริงๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเจอกันไลฟ์ต่อไปนะครับสวัสดีครับ